อ่ะเปิดแผงนี่นี่นี่ป๋องสุรินทร์มาแล้วนี่โอ้วันนี้ต้องบอกว่ามาเนี่ยจัดเต็มมากเลยนี่นี่โอ้โห
แท้ทุกองค์ครับแท้ทุกองค์
นี่เป็นไงฮะอ่ะดูแล้วนะคนไหนสนใจนี่เล็งๆไว้ก่อนนะเดี๋ยวจับจองกันได้นะเดี๋ยวจะ
ซีเอฟ มาเลยนะ ซี เอฟ มาเลยนะของแท้แน่นอนเลยนะครับ
อันนี้แหละนี่คือนี่ของดีของดีเลยนะฮะนี่คือองค์จตุคามรามเทพโอ้โหดูเนื้อนี่อือหือนุ้ยดูเนื้อดูดูพริกพริกด้านหนึ่งพริกด้านหนึ่งนี่เป็นไงสองด้านนี่โอ้โหเป็นไง
พี่อันนี้ไม่ใช่จตุคามอันนี้คุกกี้กลัวมากิน
พี่
พูดไปเรื่อย
มันก็พูดเออกูก็ไม่ค่อยรู้เรื่องพระหิวก็ไม่บอก อ่า
ดูไลฟ์สดอยู่ตั้งนานแล้วเนี่ย ป๋องสุพรีม
ป๋องป๋องสุรินทร์
ก็เองชอบใส่เสื้อผ้าสุพรีมไงป๋องสุพรีม
ป๋องสุรินทร์ครับ
ป๋องสุรินทร์นะ
อ๋อป๋องสุรินทร์นุ้ยหวัดดีนุ้ยน้ำเหนียวจำได้
มีอะไร จะมากวนอะไรเนี่ยวันนี้
ไลฟ์สดแล้วก็ชอบกึ๊บไปเรื่อยแล้วมีกึ๊บไหมวันนี้
ยังยังยังให้หมดแผงก่อน
แล้วมาขายปลาทูเลยวันนี้
เฮ้ยดูถูกเกินไปหรือเปล่านี่แผงพระเว้ยไม่ใช่แผงปลาทูมึงอะไรเนี่ย
เอ้ย
ฮะพูดอะไร
รู้จักไหมว่าข้าเป็นใคร
มึงเป็นใคร
ข้าด้วยเป็นหัวโจกตั้งแต่เด็กประถม
เฮ้ย
แล้วก็ไปขยายอิทธิพลที่โปรตุเกส
เฮ้ย
และก็มาสร้าง อาณาเขตที่วอชิงตัน
โอ้ย
และไปไล่ฟันกุยที่โคลัมเบีย
โอ้
และมานั่งเพลียอยู่ที่หน้ารัชดา ตับใหม่ แต่เงียบเก็บ แต่ก็เล่นไปก่อน
ก็
เล่นไปก่อน
อยากเล่นก็เล่นไป
เพราะว่ามันมากันครบมันก็มีความสุข มึงจะหายไปอีกนะ
เขา
หายบ่อยนะมึงเนี่ย
เขาไม่ค่อยมีเวลามาแผงพระเขาต้องเดินทางไปตื่นเช้าเขาต้องไปขี่ม้ากับโกบชอป ไปตีกอล์ฟกับจอร์จบูธไปเล่นสกุตกับมาการเลต แล้วก็มากินลาบเป็ดที่เวิร์กพอยต์ นี่ป๋องสุรินทร์
ทำไมมึงรู้ชีวิตกูเยอะจังวะ รู้ทุกคนเลย
เฮ้ยแต่ว่าของพี่นี่เหนียวจริงๆนะ
เหนียวยังไง
นี่ไงตรงนี้เลย
ลองยังลองยัง
ลองแล้ว
ไปลองไหม
เนี่ยลองแล้วจริงๆแทงไม่เข้าเลย
เป็นไงเป็นไง หนังเหนียวอ่ะ
ติดถุงน่อง
อ๋อผู้หญิงใส่ถุงน่อง
ถุงน่องสองชั้นเลยดิ
มึงก็เมาตะบี้ตะบันพุ่งเข้าไป
เออ
ทีหลังเอาถุงน่องออกก่อน
ตะบี้ตะบานไปอ่ะวันนั้นอ่ะเออ
โอ้ ใส่ของอย่างนี้อย่าเข้าที่อย่างนั้นนะต้องเก็บไว้ในรถเข้าใจป่ะ
เออได้ เฮ้ยพี่มันมีของดีไหมเนี่ย
ของดีเหรอ
เออ
วันนี้จะมาเอาของดี
ใช่
ทำไมรักไม่ให้จริงๆนะหนึ่ง
ครับผม
เออ อุ้ยสวัสดีครับ
นี่
เป็นเรื่องแล้ว
ใครอยากได้ของดีฮะนี่อ่ะถ้าถามหาของดีๆต้องนี่เลยครับ
บอกเข้าไป
Baby My Ultra My Bio Organic สบู่เหลวอาบน้ำปราศจากสารเคมีอันตรายครับเพราะอุดมไปด้วยสารทำความสะอาดแบบออร์แกนิกที่สกัดจากพืชธรรมชาติมีจำหน่ายในร้าน ซี เจ มอ ของเราด้วยครับ
ดีสักขนาดนี้นะจะซื้อกลับไปให้ลูกใช้
เออ
จะบ้าเลยไงพี่เน่งฉันหมายถึงว่าของดีเนี่ยคือพระ
เอ้าก็อยากได้ของดีนี่ก็ของดีไง
ต้องบอกว่าของดีถ้าพระนี่ต้องใช้ว่าของขลัง
หมายถึงพระ เออของขลังอ่ะ
ของดีของขลัง
ของขลัง ไปเอาปลาดุกเตี้ยมาให้เขา
ทำไมของขลังฮะ
ก็ขังไว้หลังร้านหลายวันแล้วในกระมัง
เอา โอ้ยจริงๆก็เชียวติ่งต้องติ่งต้อง ติงต้องจริงๆเลยทีเดียว โอ้ยอะไรกันเนี่ย
อยากได้อะไรบอกเดี๋ยวจะเอาให้
ฉันชอบองค์นี้เลยเนี่ย
เอาหยิบเลย
นี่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 ชอบองค์นี้เลย
องค์นี้
นี่ไงนี่ไงพระบลูเบอร์รี่
สมเด็จม่วง สมเด็จม่วง
อ๋อสมเด็จม่วง
พระพ่อพระบลูเบอร์รี่
ผมนี่แหละเออ
ของกูไม่ได้ขอให้มาเล่นตลกนะเว้ย
จริงจังเลยพี่
ไอเวรเรียกแล้วเสียหายเลย พระม่วง
อ๋อพระม่วง
เนี่ยไป
เฮ้ยป่ายับมาเนี่ย ป่าสวัสดีครับ
เออ
เอ้าพี่ป๋องสวัสดีพี่
สวัสดีครับลูกพี่
เอานี้ป่าว่างฮะ
ป่าว่าง
ดีนะครับผม
ก็เลยมามาดูไอ้ไลฟ์สดนี่เป็นไงคนดูเยอะป่ะ
ก็เยอะครับเยอะครับ
ดูอยู่เมื่อกี้
ได้เรื่อยๆ
พี่เมธา
สององค์ได้ไปสองอุ้ย
บอยบอย
พี่บอย
บอยบาลจัน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณบอย
บอยท่าพระจันทร์
ครับครับเฮ้ยจะให้ป๋าดูหน่อยว่าอันนี้แท้ป่ะผมจับมาได้เมื่อวานนี้เองเนี่ยนี่สมเด็จฮุนเซนฮะลองดู
โอ้ยตัวนี้เก่าเลยเนี่ย
แท้ไหมฮะเอากล้องมาฮะ
เออมีกล้องไหม
นี่
เออถ่ายรูปไว้หน่อย
กล้องส่องพระป๋า
นี่หยอกเล่น
แม่
ดู
แม่ป๋าหยอกซะจางเลยป๋าเนี่ย ไม่น่าเลยแท้นี่แท้ อันนี้แท้โอ้โห
อาชีพเลยอะป๋าเนี่ย
คุยกับใครอะ คุยกับใครมาอาชีพป๋าอะไรอะ
คือเหมือนหนังพันธมิตรเนี่ยเขาจะว่ามันก็ต้องมีแทรกมีอะไร
บ่นอะไรงุ้งงี้ข้างๆหูพูดอะไรก็พูดมาชัดเจนจะได้รู้ว่าคุยกับใครคุยกับใคร
ป๋าที่
ไม่ใช่ข้างๆไม่รู้เหรอนี่แท้
แท้ไหม
เอาเปล่าไม่เอาผม
ไม่กรอบกรอบอะแท้
เฮ้ยป๋าป๋ารอเล่นอะไรเงี้ยห้าพันพี่บอยห้าพัน
ไม่ใช่ เฮ้ย
พี่ถ้าอย่างนี้ผมส่องเอง
เจ๊
พี่บอยต้องเอากล้องขึ้นไปข้างบน
หยอกเล่น
ป๋าก็พาใครมาตลกทั้งนั้นเลยอ๋อนี่ก็เซียนเหมือนกันเหรอ
ผมเป็นเซียน
เซียนอะไรบอกเข้าไป
เซียนแล้วหยุดกระเด้า
อ่าเศร้าแล้วหยุดเว้ย
เซียนแล้วเง่า
เออเอาไปอยู่กระเด้าแล้ว
ผมนี่เซียน
เซียนอะไรบอกเข้าไปไหม
เซียนแล้วเง่า
อ่าเศร้าแล้วเงียบ โอ้โธ่เซียนบ้าเลยเมื่อยเอวตลอด
เล่นผ้า
วันนี้ห้อยมาด้วยตัวแพงห้าล้าน
เฮ้ยสาธุ
อันนี้พระรอด
พระรอด
พระรอดลำพูน
เป็นไง
บอกเข้าไป
พระรอดเป็นไง
อันนี้คือพ่อเลี้ยงผมนี่เคยห้อยไว้ ตอนที่จัดทัวร์กันเก้าสิบคนจัดกฐินไปทอดพระป่า
จากพระป่าไปทอดที่วัด อันนี้พระตลกวะเนี่ย
เก้าสิบคนขึ้นรถบัสไปอัดกันร้อยยี่
ไอ้นี่ชอบเล่นบุคคลตาย
กลัวว่าจะไม่ทัน อัดไปร้อยยี่ปั๊บพ่อนั่งหน้าสุด สักพักรถบัสแหกโค้ง แต่พ่อรอด
โอ้ยรอดไม่เป็นไร
รอดกระจกหน้าไปตายข้างล่างทันที ดีนะสิบล้อไม่เหยียบหน้าเอาหาศพง่ายเลย
ขยี้พวกนี้ชัก
ศพง่าย โอ้บอยเดี๋ยวว่าป๋าจะขอเหรียญบอยหน่อยนะ
ได้เลยป๋า
อ่ะบอยมีสักสิบบาทไหม ป๋าจะไปหยอดน้ำข้างนอก
อ๋อไม่ใช่เหรียญนั่นเหรอ
เหรียญเหรียญหลวง
ไม่ใช่ไม่ใช่ป๋า
นี่เป็นป๋า
ก็รู้ก็บอกจะเอาเหรียญเหรียญสิบจะไปหยอดน้ำข้างนอก
ให้ป๋าได้หมดเลยป๋าโต
นี่เอ้ยแล้วเดี๋ยวไอ้ใครอ่ะ ที่บอยโทรหาป๋าครับบอกจะเอาพระพิเรนอะเจอนะได้แล้ว
ที่ไหนพระพิเรนที่ไหน
ไปเจอที่อยุธยา
เฮ้ยพระพิเรนอยู่ตรงนี้ป๋าพระพิเรนเราอยู่อยุธยา
อยุธยาเนี่ยเห็นมากระตามึงจะเอาไหมล่ะ
จะพระพิเรนอยุธยายังไงป๋า
โอ้โหเห็นนี่กำลังเอาประทัดใส่ปากคังคกจุดโอ้ เนี่ยหนูเอามาให้พระพิเรนนี่แล้วไอ้นี่มีมีนี่มีเนนทะลึ่งด้วย
ป๋าผมว่าอยู่แค่พระพิเรนเนี่ย
นั่งนั่งเล่นกระเจียวกันสอง กับเพื่อน
รับซื้อไหม
เล่นกระเจียว
ป๋าเก็บไว้ดีกว่า
โอ้ป๋าแต่ละพวกป๋านรก
หลวงปู่บลูเบอร์รี่นี่ขายไงอันนี้ อันนี้อร่อยหรือ
ไม่ใช่พระม่วง
จะซื้อมาอมเล่นดู
อันนี้พระม่วง
แล้วก็รสบลูเบอร์รี่
ไอ้นี่เห็นของผมเป็นของเล่นหรือไงเนี่ย
จริงจังเลยพี่
ป๋าแล้วองค์ไหนที่ป๋าบอกจะให้ผมพุทธคุณดีมากเลยป๋า
ไปเฮ้ยหลวงปู่บลูเบอร์รี่นี่ขายไง
พระม่วง
เขาเล่นไปแล้ว
เล่นไปแล้ว
เขาเล่นไปแล้ว
เอ๊ะสงสัยจะมีเสน่ห์ สามคนแล้วหยิบจะหยิบจะหลวงพ่อม่วง
เป็นไรวะเล่นอะไรซ้ำ
หลวงปู่บลูเบอร์รี่จะขายไง
เฮ้ย
หลายรอบ
เก็บเลยกูไม่ปล่อยแล้วไม่วางแล้วสะดุดตาอยู่องค์เดียวเนี่ย
ส่งบลูเบอร์รี่มาให้
บ้าบอ
เอางี้ป่ะเดี๋ยวว่าหา
ป๋าทั้งแผงหรือป๋าเดี๋ยวเดี๋ยวผมยกให้ป๋าเลย
เอาแต่ว่าใครเอาของป๋าบอกได้เลย
ดีไง
ใครมีปืนนะ
เฮ้ย
ใครมีปืนไหมมา
พิสูจน์กันตรงนี้เหรอ
มี
ลองเลยลองเลย
ลองปืนเลยเพิ่งเพิ่งจอจอเลยจอจอเลย ไลฟ์สดด้วยเรากล้องไลฟ์สด
ได้ได้ได้ เปิดไลฟ์เป็น public ด้วยดิ เปิดไลฟ์เป็นสาธารณะด้วย เราเราดูแต่วงแคบจนเคยตัวเนี่ย
เจ็ดคนพี่ดูเฉพาะเพื่อนนะ ป๋าเดี๋ยว
ด้วย
ขอขอเป็นเปิดสาธารณะนิดนึง
เออเปิดเออเองเวลาเองไลฟ์เองไม่ชอบเปิดสาธารณะ
ก็มันเม้นไม่มีเรื่องพระเลยมีแต่เรื่องเรื่องกลิ่นตัวเฮียอะไรก็ไม่รู้ กูก็ขายพระกูก็โชว์อยู่
รับให้ได้สิรับให้ได้ดิป๋ายังผ่านมาแล้วเลย จะขายเสื้อผ้าแม่กี่ขวดแล้วครับกี่ขวดแล้วครับกี่ขวดพ่อมกี่ขวด กูก็จริงจังร้อนเงินจะขาย
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
มา
โอเคพันกว่า
มาพ่อปอพ่อปอดี
ดูอ๋อเขาจะลองของฮะ ป๋ายับลองของครับ
ครับนะเดี๋ยวป๋าบอกน้ำหนึ่งของสามค่อย พึ่ง น้ำมา
หนึ่งหนึ่ง สอง สาม
โอ้ยโอ้ย โอ้ย เฮ้ย ป๋า ป๋า ป๋าป๋า เฮ้ยตะกรุดผมไม่เอาแล้วผมซื้อปืนได้ป่ะ
ก็มาดิครับก็มาดิครับอยากรู้ว่าเป็นยังไงถ้าอยากข้องใจก็มาดิครับก็มาดิครับก็มาดิครับทั้งโหดทั้งมันทั้งหารีบรีบอย่าช้าก็มาดิครับ